ที่กินก็ ต้องมีรสจัดจ้านแน่จักหน่อยนะพี่น้อง นะครับ ใส่มะนาวสองลูกเลยครับผม คนเลคนเลเข้ากันก่อน บีบมะนาวลงไปแล้วก็บีบมะนาวลงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะตามด้วย พริก พริกก็กะเอาแล้วพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อย พริกป่น ข้าวคั่ว ลงไปนะครับ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วก็ซื้อมาดอกพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอา น้ำปลาครับผม ปลานิดหน่อยเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็มาใส่ รสนะครับ รสก็ไม่อยากจะออกนะพี่น้อง เพราะว่ารูน้อยเกินไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ก็คือผงชูรส เพราะว่านะครับ แล้วก็โคเลโคเลเข้ากันเลยพี่น้อง ใส่หอมลงไปเลยครับ มีแค่นี้เองครับผม ก้อยปลาหมึก นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ชิมก่อน เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตักเลยพี่น้อง เมนู ก้อยปลาหมึกครับผม มาครับผม เช้านี้ครับ